การงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้จะมีความท้าทายและความกดดันเพิ่มขึ้น แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและพัฒนาตนเองดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านราศีของคุณจะส่งเสริมให้คุณมีความมุ่งมั่นและพลังในการทำงานมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับงานที่ยากและซับซ้อนมากขึ้น อาจมีโครงการใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถของคุณแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพและความเป็นผู้นำของคุณพยายามรับมือกับความท้าทายด้วยความอดทนและความมุ่งมั่น ช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโครงการพิเศษ ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ช่วงปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน เช่นการปรับโครงสร้างองค์กร หรือการเปลี่ยนนโยบาย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหรือหน้าที่การงานของคุณแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวที่ดีของชาวราศีมังกร คุณจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างดีสำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการเงิน หรือเทคโนโลยีคุณมีโอกาสสูงที่จะได้งานที่ตรงกับความต้องการและความสามารถของคุณ คำแนะนำ ควรพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและโอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพนอกจากนี้ควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเพราะจะช่วยให้การทำงานราบรื่นและมีโอกาสก้าวหน้ามากขึ้น ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุนดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะช่วยให้คุณมีวินัยทางการเงินและความสามารถในการบริหารจัดการเงินที่ดี ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานล่วงเวลาหรือโครงการพิเศษ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสหรือค่าตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่ดีในช่วงที่ผ่านมาช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเหล่านี้ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับการลงทุนหรือการออมควรพิจารณาอย่างรอบคอบและไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ แต่ควรวางแผนและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน คำแนะนำ ควรทำบัญชีรายรับ รายจ่ายอย่างละเอียด และพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนอกจากนี้ควรเก็บออมเงินอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และพิจารณาการลงทุนในระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจ หรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดียอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน ในช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายบ้าง ในการดำเนินธุรกิจอาจมีคู่แข่งใหม่ๆ เข้ามาในตลาด หรือมีการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของลูกค้าแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวของคุณ คุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ ช่วงกลางเดือนยอดขายจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณอาจได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือมีออเดอร์ขนาดใหญ่เข้ามานอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยขยายฐานลูกค้าและเพิ่มยอดขายของคุณ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดใหม่ๆ หรือการเปิดตัวสินค้าหรือบริการใหม่ คุณอาจได้รับแรงบันดาลใจหรือไอเดียใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาธุรกิจของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการปรับปรุงเว็บไซต์ หรือช่องทางการขายออนไลน์ของคุณการลงทุนในการโฆษณาออนไลน์ หรือการทำการตลาดดิจิทัล จะให้ผลตอบแทนที่ดี คำแนะนำ ควรให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิม และดึงดูดลูกค้าใหม่ นอกจากนี้ควรติดตามแนวโน้มตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างใกล้ชิด เพื่อปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร โดยเฉพาะในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสด จะได้เผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ต้องปรับตัวและเรียนรู้บทเรียนใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวมังกรที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังอยู่ในช่วงที่ท้าทาย และต้องใช้ความอดทนมากขึ้นดาวอังคารที่โคจรผ่านราศีกรกฎอาจทำให้เกิดความตึงเครียด และความขัดแย้งในความสัมพันธ์ได้ง่าย ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณมีอารมณ์แปรปรวน หรือเรียกร้องความสนใจมากกว่าปกติอาจมีการโต้เถียงหรือความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซึ่งอาจทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์ตึงเครียดได้ควรใช้ความอดทนและพยายามเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีธนูจะช่วยเสริมบรรยากาศแห่งความรักและความเข้าใจให้กับคู่ของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และแก้ไขปัญหาที่ค้างคาใจการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายร่วมกันเนื่องจากอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องการบริหารการเงินควรพูดคุย และวางแผนการเงินร่วมกันอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น คำแนะนำใช้ความอดทนและความเข้าใจในการรับมือกับอารมณ์ที่แปรปรวนของคู่ครองพยายามสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจหากิจกรรมที่ทำร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและอย่าลืมแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอย่างสม่ำเสมอ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวมังกรที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีธนูจะเสริมเสน่ห์และความมั่นใจให้คุณอย่างมากทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าสังคมไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมที่สนใจหรือการออกไปพบปะเพื่อนฝูงเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจ อย่างไรก็ตามควรระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปโดยเฉพาะเมื่อดาวอังคารโคจรผ่านราศีกรกฎ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกหุนหันพลันแล่นและอยากเร่งความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าเร็วเกินไปควรให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัดใดๆช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนโอกาสในการพบรักแท้มีสูงมากคุณอาจได้พบกับใครบางคน ที่มีความคิด และความสนใจคล้ายคลึงงอกับคุณการพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเป็นไปอย่างลื่นไหล และน่าสนใจอย่างไรก็ตามด้วยธรรมชาติที่ระมัดระวังของชาวมังกรคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆในทันที นอกจากนี้คุณอาจพบว่าตัวเองมีแรงดึงดูดกับคนที่มีบุคลิกแตกต่างจากคุณหรือมาจากพื้นเพที่ต่างกัน ซึ่งอาจนำมาซึ่งประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ ในชีวิตเปิดใจให้กว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้จากความแตกต่าง คำแนะนำใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ให้ชัดเจน เปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่ใช่สำหรับคุณอย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการทำความรู้จัก และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยสรุปเดือนนี้เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีมังกรไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความรัก สำหรับคนมีคู่ให้ใช้เวลานี้ในการเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันกับคู่ครองอย่าลืมแสดงความรัก และความห่วงใยต่อกันแม้จะเจอความท้าทายบ้างแต่การเผชิญหน้า และแก้ไขปัญหาร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น สำหรับคนโสดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจให้กับความรักใหม่ๆ แต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนำพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จัก และเรียนรู้อีกฝ่ายอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการรักษาสมดุลระหว่างการเปิดใจรับสิ่งใหม่ และการรักษาความเป็นตัวของตัวเองจะช่วยให้คุณพบกับความสุข และความสำเร็จในความรักตลอดเดือนนี้